วัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมในเกม Dragon Ball Z Xenoverse นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมเล่นไปต้องขอประทานโทษด้วยครับ คือพอดีว่าไมค์ผมไม่ได้ตั้งค่าเสียง แล้วก็เสียงเกมโคตรดังนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ครั้งนี้ผมมาปรับให้ท่านผู้ชมแล้ว ผมไม่รู้ว่าเสียงมันจะดีหรือเปล่านะ โอเค แต่คิดว่าเสียงน่าจะดีกว่ารอบที่แล้วแน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ไป ฮึบ เดี๋ยวเราไปเล่น เอ่อ โหมดเนื้อเรื่องกันต่อนะครับ หลังจากที่เราเล่นฟรีเซอร์ไปอย่างโคตรนัว แบบว่าส้มตำแบบพริก ยี่สิบ เม็ด มา ต่อไปจะเป็นเนื้อเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ผมอาจจะต้องมีการแบบตัดเป็นช็อตๆนะ เพราะว่าคลิปแม่งยาวมากนะครับ ในแต่เนื้อเรื่องของมันเนี่ย ยาวจริง ผมก็พยายามจะตัดรวบรัดให้มันไม่ไม่ยาวเกินไปนะครับ โอเค ไปหาพ่อปู่กันดีกว่า พ่อปู่ฤาษี ฮึบ โอเค ตอนนี้เราเวลเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบห้าแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ โอเค เจ็ดหกเจ็ดใช่ไหม เฮ้ย เซลล์ให้ข้ามมาเซลล์เลยเหรอ โอ้โห ให้ตายเถอะ
You've got to be kidding me!
มา
Solar flare!
อืม พลังแสงอาทิตย์ <laughs> เรียบร้อยครับ นี่ไง สิบเจ็ดกับสิบแปด โดนเซลล์แน่ โดนดูดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย กูว่าเซลล์เป็นร่างสุดยอด ทำไมมันง่ายอย่างนี้วะ เฮ้ย ผมบอกเลยเนื้อเรื่องเซลล์นี่ยาวแน่นอนนะครับ ผมอาจจะตัดเป็นแบบว่าเทคๆนะฮะ ท่านผู้ชม โอ้โห แม่ง เฮ้ย ฮ่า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  อืม โอเค เพราะว่างานนี้เจอของตึงแล้วครับ เซลล์ เป็นร่างสุดยอดไปแล้ว เซลล์ โอ้โห ทั้งอ้าปากค้างเลยครับ
No! Cell That's not what... It isn't.
มา
But last... Yes. Cell... So, but if he's...
อืม
Well, that... You're... This...
ข้ามเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปจัดกันเลย มา เราได้เล่นเป็นไอ้นี่เหรอ พิโกโล เจ็ดหกเจ็ด อืม มา ฮึบ
Goku's location. Will you tell me?
เสียงเบาไปไหม ฮึบ โอเค เดี๋ยวผมไปตั้งเสียงก่อนนะครับ ท่านผู้ชม เสียงมันอาจจะเบาไป โอเค เสียงประมาณนี้น่าจะได้นะครับ ผมไปตั้งค่าไปแล้ว
Then our fight will continue
คือในคลิปที่แล้วเสียงมันดังไปจนฟังเสียงผมไม่ได้ยินเลย
until you change your
มา นี่ไง โอเค ข้าม cutscene เฮ้ยเอาสิ คุณหอบแฮกๆเลยอะอะไรอะบักเซล นี่ไง เซล คือมันจ้องจะมาดูดหมายเลข สิบเจ็ด กับ สิบแปด อยู่แล้วนะครับ ส่วน สิบหก เนี่ยมันเป็นหุ่นยนต์นะครับ มันไม่ดูดอยู่แล้ว นี่ไง มาดิ อืม อืม มา สิบเจ็ด สิบแปด ช่วยเราตบนะ ตบเกรียนเซล
I don't know who you are, but you're annoying me.
ปึ๊บ อืม
So get lost.
ปึ๊บ
I'm having a little fun.
เดี๋ยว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 
He, he plans to kill you and absorb your body.
ไปไหนวะ
Run!
โอ้โห แม่งเอ้ย พลังขึ้นเต่าไปกินไป นี่ไง
Piccolo.
โอ้ ฮัลโหล พี่โกโร
You have to get away from here,
อืมโอ้ย มันขึ้นว่าอะไรอะ
seventeen will not listen to you.
เซล
I will destroy Cell. It is time to even out. Though I have not yet known him.
อันนี้แหละผมว่าเนื้อเรื่องเซลเนี่ยมันน่าจะดุเดือดเลือดพล่านแน่นอนครับ ขนาดฟรีเซอร์ยังนานเลย มา อืม เรียบร้อยครับ หมายเลขสิบหกจะเป็นผู้เสียสละหรือเปล่า
Do you really have that little regard for your own life? What are you doing, sixteen?
<laughs> มา รังขึ้นต่อไป นี่ไง
Really going to fight, are you?
ทีเดียว
There is no other
เดี๋ยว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  อืม ปุ๊บ นี่ไง บักเซล
I'll end your misery! Now face me! It's your funeral, pal!
พลาดแล้วครับหมายเลขสิบเจ็ด อืม <laughs> เรียบร้อย โดนดูดไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคได้แรงซี
Whoa! That's some power!
ไม่แย่ ไม่แย่
It's like you don't have any.
มา เฮ้ย นี่ข้ามมาเลยเหรอ คือเซลมาท้าประลองกับซึงโกคูแล้วนะครับ จังหวะนี้ มา เฮ้ย ไอ้นี่แอบมองอยู่ห่างๆ ต้องมีอะไรแน่นอน นี่ไง ได้สู้กันสักที อืม อยากจะรู้ว่าเก่ง สักแค่ไหนฮะ
They sent trucks. My honor is a time machine.
ปึ๊บ
I'm taking you down right now!
อืม ฮาเมฮาเมฮา
Insist on fighting.
อืม
No matter how powerful the opponent, you can never give in.
ปึ๊บ
That's an odd source of strength. They're an interesting breed.
อืม ปึ๊บ
You brought a sail.
เดี๋ยว นี่ไงพลังขึ้นเต่าไปซะ
I can see how strong you are. I can't possibly win here.
เฮ้ยไม่ตาย ด้วย
Huh?
อืม
Now it's your turn, Gohan.
โอ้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 
Goku is back fighting. Hang in there just a bit longer.
อืม ปึ๊บ
Just about time.
โอเคครับตัด cutscene เฮ้ย นี่ขนาดสองรุมหนึ่งยังหอบขนาดนี้เลยนี่
Sorry for the wait. Everything is ready.
อืม
What are you planning this time, Towa?
<laughs> I imagine you'll have your share of fun today.
แค่นี้ สู้ทำไมให้เหนื่อยนะครับ <laughs> มาแค่นี้จริงๆ
Whoa!
โอ้ว้าว
That's some power! It's like you don't have any.
สุดยอดไปเลย มาผมอยากเห็นแบบว่าฉากที่แบบต่อสู้กับเซลล์แล้วอะ อยากจะรู้ว่าซึงโกฮังจะเป็นยังไงเราจะมีอะไรแบบแทรกแซงมาในไทม์ไลน์ของ Dragon Ball Z หรือเปล่านะครับ โหลดนะ มา นี่แหละเซลล์มีลูกสมุนกิกกี้ด้วยนะครับเซลล์ บอกเลยว่าคราวนี้บันเทิง มา เราต้องจัดการกับลูกสมุนใช่ไหมเนี่ย กูแล้วแม่งทาเลนต์ด้วยดิมา นี่ไง
These guys are incredibly strong!
ฮะ ทาเลนต์เหรอทาเลนต์เหรอทาเลนต์เหรอ
You simply cannot win. Sure, they look small, but remember,
เฮ้ย ขึ้นเต่าเลยดี กว่า
they are still my
เฮ้ย แม่งเอ้ย
children.
เดี๋ยว นี่ฮาเมฮาเมฮ่า
Make sure they don't hurt it.
เฮ้ย โอ้โหแม่งทำได้ด้วยดิประเด็น ทำแบบเราได้ด้วยใช่ไหม โอ้ ปึ๊บนี่ไงอย่าลืมไปนะพี่
Really strong.
หายตัวได้นะน้อง
I owe you one,
เดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่ไหน วะ
whoever you are. Damn it!
โอ้ยมึนหัว
Everyone's gonna die!
อืม ไปพลังขึ้นเตา ตามหลังไปนะครับโอเคเรียบร้อย
Bring it out!
เหลืออีกตัวหนึ่งเหรอ อุ้ยแม่งเลยปล่อยว่าวเรียบร้อยครับ
Any idea how to do that?
ตายหมดยัง
I have a request for you.
โอเค เฮ้ยมีมาเพิ่มอีกโอ้โหแม่ง
I
ปล่อยมากี่ตัว วะ
I want you to carry
อืมอืม
over to
อืม นี่ไง อืมเรียบร้อยไม่ตาย เฮ้ยถึกจังตัวนี้ ตัวสุดท้ายเหรอ อืม ปึ๊บ
There's some no
มิสเตอร์ซาตานโผล่มาได้ไงวะ
Can't stand back. All right, here goes. Good. Go on. There's nothing wrong with my need for a just cause.
อืม
Let the anger build up inside.
เออพูดถึงมันน่าจะมีฉากโกฮังด้วยนะครับ สู้กับเซลล์ ผมอยากเห็นแล้วว่ะ
Hold it back.
ปึ๊บ
Please protect the fence.
ปึ๊บถอย มา พลังขึ้นเต่า
The world.
แปลว่ามันต้องรอฉาก cutscene อะไรแน่เลยนะ ครับ
You've prattled on long enough, you failure.
ทำไม่ ตาย เซลล์จูเนียร์ นี่ไง โอเคครับ โกฮังระเบิดพลังแล้ว ระเบิดเวลา แก แก ทำอะไรลงไป มาครับ เราต้องมาช่วยโกฮังสู้ใช่ไหมเนี่ย คือโกฮังสู้กับ
At last,
เออเซลล์แบบว่าตัวใหญ่เราสู้กับเซลล์จูเนียร์ฮะ มา เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง อืม อืม ไป ฮาเมฮาเมฮ่าเคลียร์ไปหนึ่งตัวละ โหแม่งเลย จะบอกนะกูต้องสู้กับเซลล์ตัวนี้ด้วยนะ
It's not over yet.
ได้หมด
Gohan still needs your help.
อืม แล้วซึงโกคูตายไปยังวะ
Don't get full of yourself, kid.
ยัง ซึงโกคูต้อง แบบว่า
Have you lost what little mind you have?
ตายตอน สุดท้ายนะครับ ตอนที่เซลล์จะระเบิดร่างครับ
That you can take me
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เอาแล้วเซลล์ตัวนี้มันยุ่งอะไรด้วยอ่ะ
child? Then I will show you.
โอ้โห นี่ไง เคลียร์แล้ว มา
Your training's really paying off, so keep at it.
แรง บี มา โห สู้กันจนพื้นเป็นรูเลยเหรอเนี่ยฮะ โกฮัง เอ้ย ฮะ นั่นอะไรเนี่ย มิติเวิร์สนะ เป็นรู เย่ โผล่ โผล่มาจากอีกมิติหนึ่ง โอ้โห แล้วมาพร้อมกับพวกด้วยดิ ประเด็น อ๋อ เอาละ อืม โอเค คือไม่พ้นเราใช่ไหม <laughs> สามตัว หลอมๆไป อืม โอ้โห อืม โอ้โห ได้อยู่ เฮ้ย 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 ไม่ล็อกเป้าวะ นี่ไง อืม โอเค ครับ อีกตัวหนึ่ง
Allow me to welcome you to the cell.
มา พลังขึ้นเต่าไปเลยไหม
Why here and now?
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
Metal cooler
โอ้แม่งมาแจมเยอะด้วยดิประเด็น โอเค กี่ตัวเนี่ย อืม อุ้ย ผมไปล็อกเป้าตัวไหนวะ นี่ไง โอ้โอ้โอ้ ปุ๊บปุ๊บ โอเคครับ ไป น่าจะเหลือตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย ไอตัวคล้ายๆฟิเซอร์
Join in too. If you go through the wormhole,
อะไรอะ Metal Killer อะ Caller เหรอ โอเค
After you finish up the metal coolers, go ahead and jump through the wormhole.
คูลเลอร์ มาเหลือแต่เซลล์นะครับ เซลล์ เฮ้ย เรียบร้อยกูหนีละปุ๊บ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 หนีก่อนหนีก่อน นี่ไง นี่ผมล็อกล็อกไอเซลล์นะเว้ยทำไมมันแบบว่ามันปล่อยพลังไปมั่วซั่วจังวะ อืม อืม นี่ไงเซลล์ อืม โหเรียบร้อยแม่งปล่อยบาเรีย ฮามิฮามิฮ่อโอเคครับฉาก cutscene อืม นี่ไงเราคงต้องไปจัดการใช่ไหม แล้วก็ปล่อยให้ไทม์ไลน์มันเดินเรื่องของมันไปเอง คือโดยที่แบบว่าไม่ต้องให้แบบว่ามันมีตัวอื่นมาแทรกแซงนะครับ เราก็คือเหมือนเป็นฮีโร่ข้ามไทม์ไลน์อะไรเงี้ย อืม โอ้โห กี่ตัว มา นี่ไง <laughs> พลังขึ้นเต่ารัวๆมาเดมาเด ฮะฮะ อย่าห้าวกับพี่นะน้อง อย่าห้าวกับพี่นะน้องต้อง <laughs> ผมให้สิบตัวเลยเอาเด โหแม่งเยอะด้วยนะ เนี่ยเนี่ยผมกดล็อกแล้วมันชอบไม่ล็อกให้ไง เลยเสียหลอดพลังฟรีๆนะครับ เฮ้ย อืม นี่ ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวเหลือกี่ตัวเนี่ยเยอะจัด ว้าวด้วยดิ ปึ๊บปึ๊บ เจ็ดตัวเหรอ อ๋อนี่ไงเดี๋ยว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  สิบตัว โอ้โอ้โอ้โดนลุมโดนลุม เก้าตัวแล้วนะครับ ต่อ คิวยังไงก็ได้ให้ได้สิบตัว โอเค ได้แล้ว มา โอเค ทางมาช่วยเรานะ ก่อนอื่นพลังขึ้นเตา อี สิบสองตัวเยอะจัด เยอะเกิน ไม่เป็นไร อืมฮาเมฮาเมฮ่า โอเค คิวไปได้หนึ่งตัวนะ อืม
Another flying bird.
ฮึบ โอ้โอ้โอ้
Do you really think you can survive against
อืม อืม
Come on. You really think I'd dive into your head
โอ้ นี่ไง
without a plan?
ฮึบ
What? My mother? She's a brilliant scientist, and I've always loved messing with machines.
เฮ้ย โอ้ อื
Programmed the self-destruct
ม ตัวหนึ่งอยู่ไหน
into Big Daddy Star's central.
เอาได้สักหกตัวก่อนปะ
Just a few moments, all of you will be blown to smithereens.
โอ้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  โอ้
All right, we just have to hold them back until the metal coolers stop coming.
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เจ็ดละเจ็ดละเจ็ดตัวละ อืม อืม ปล่อยว่าวๆไปนะ ปึ๊บ โอ้ย แม่งเอ้ย หลบก่อนหลบก่อน เหลือกี่ตัวเนี่ยเหลืออีกตัวเดียว โอเคครับครบสิบสองตัวแล้ว เรียบร้อย ระเบิด อืม ทั้งแบบ หัวร้อนจัด
Looks like that's taken care of.
เฮ้ย
Could you go back and check on the others?
โอเค
<laughs>
ได้ A
Nice, nice. You did it.
nice nice
Keep that up, my friend.
คือเราต้องย้อนกลับไปสู้กับเซลล์ไหม โอเคครับ ย้อนกลับมาสู้กับเซลล์ นี่ ตา ตาม่วงแล้วนะครับ มา เรากลับมาแล้ว
Look,
นี่ไง
I'll support you from the time panel.
ฉันไม่ปล่อยให้นายสู้คนเดียวหรอก โกฮัง
Got safe from here.
นี่ อืม เฮ้ย ปล่อยพลังไม่ได้
Oh, thanks to my Saiyan self,
อ๋อ ไอ้นี่ หลอดนี้ผมยังไม่มี
returning to health from a near-death experience
อืม ฮึบฮึบฮึบโอ้ นี่ไง
has only made me
พลาดแล้วน้อง
powerful.
อืม
What's so funny?
โอ้โอ้โอ้
Have you gone insane?
โอ้โห ปล่อยว่าว
Got my dad killed.
โหพลังเยอะด้วยดิ อะไรอะ Full Power ร่างสุดท้ายแล้วนะครับ ของ ของเซลล์ อุ้ยแม่งเอาจริง อืม บทสนทนาโกฮัง แล้วก็เซลล์นะครับ แล้วก็โกคูด้วย แต่ผมไม่มั่นใจว่าโกคูแบบแห้งไปยังนะ ไม่เอาหน้าโกฮัง เชื่อมั่นในพลังของตัวลูกสิ โอเคครับ พลังที่หลับไหลอยู่ในตัวลูกอะเชื่อสิ โอ้โอ้โอ้นี่ไง อืม เรียบร้อย โอ้ โอ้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  โอ้โห แม่งเอ้ย กดการไม่ทันนะ นี่ไงพลังขึ้นเต่าไป ใกล้แห้งแล้วเซลล์ อีกนิดเดียว เฮ้ย ใช้คอมโบดีกว่า ผมไม่ได้ใช้คอมโบเลย นี่ไง เรียบร้อยครับ เสยคางไปทีนึง ตก อืม แรงสวยๆไป มา ได้เวลาปล่อยพลังต้านกันแล้ว ฉากในตำนานนะครับ ตอนสู้กับเซลล์ ย้าย เฮ้ย นี่ไง พลังแห่งพ่อลูกนะครับ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้ ทำไม เรียบร้อยครับ จบไปกับเนื้อเรื่องของเซลล์ เออ โอ้ สุดยอดไปเลยโกฮัง นายทำได้แล้ว อืม
He did it!
Yes! Yes, I did it! Amazing.
อ่ะ อันนั้นเบจิต้าหรืออะไรวะนอนเป็น
He actually pulled it off.
ผัก
He won!
<laughs> มีคนแอบมองอยู่วะเนี่ย มา กลับมาแล้วนะครับ หลังจากไปกอบ กู้
Welcome back.
That was a wild ride, wasn't it?
กอบกู้ใน เนื้อเรื่องของเซลล์ มา
I never... But every...
Yeah.
อืม ข้าม ผมไม่เคยได้อ่านเลยครับ อ่านไม่ค่อยออก ข้าม ข้ามอย่างเดียว โอเคครับ ก็จบไปแล้วกับเนื้อเรื่องเซลล์นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเนื้อเรื่องนี้จะสั้นกว่าฟิเซอร์นิดนึงนะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบนะ เนื้อเรื่องเซลล์ก็สนุกเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Next Hunter ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ